ครับ สวัสดี สวัสดีครับ มื้อนี้ สิพาทำกับข้าวอ่อมกบแบบพื้นบ้านครับ ก็ใส่บักหุ่ง ใส่ผักกะแยงครับผม มาเบิ่งว่า ทำเสร็จแล้วสิเป็นจั่งใดครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เตรียมผักไว้ใส่อ่อมกบแล้วครับ ก็มีต้นหอม ผักกะแยง พริกสด บักหุ่งครับ และตอนนี้ก็ได้ รวนกบแล้วครับ รวนให้มันสุกก่อนครับ ค่อยใส่ผัก เพื่อบ่ให้ ผักเปื่อยครับ นี่ครับก็ น้ำกำลังเดือดครับ คน ให้หน่อยหนึ่ง รอไว้สักประมาณสักสามถึงห้านาที เพื่อให้กบมันสุก แล้วก็เอาผัก มาลงใส่ในหม้อครับ นำผักมา ก็ผักที่เราเตรียมไว้ล่ะครับ และสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือ พริกสดครับ คือพริกหลอน ลงไปเลยครับ แล้วก็คน ตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณห้านาทีแล้วครับ เดี๋ยวนำผักที่เราเตรียมไว้ เอามาลงหม้อครับ ครับก็ได้ มะละกอมาแล้วครับ หุ่ง เทลงหม้อเลยครับ แล้วก็ ผักกะแยงกับต้นหอม เทลงพร้อมกันเลยครับ แล้วก็คน ให้เข้ากันครับ ก็ตอนนี้ รอให้แต่ ผักที่เรานำลงหม้อ รอให้มันเปื่อยครับ รอไว้สักสิบนาทีรอให้ผัก ที่ เอาลงหม้อให้มันเปื่อยครับ เครื่องปรุงก็ ใส่พร้อมกันกับตอนที่ เรานำ กบมา รวนครับ ครับตอนนี้ก็ สุกแล้วครับ น่ากินอยู่ครับ มาเด้อครับมากินข้าวนำกัน มื้อนี้อ่อมกบ สูตรพื้นบ้านครับ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับขอบคุณครับที่ติดตามและรับชมครับ